รายการนี้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ รายการดีมีสาระและตลก แต่มีพิธีกรลามกและพูดหยาบคาย
ครัวเชฟบะ
อาหารประเภทหอยทอดนั้นมีหลายประเภท โดยมักจะทอดด้วยแป้งชนิดต่างๆ ทานกับถั่วงอกและซอสพริก แต่ถ้าใช้หอยนางรมก็จะเรียกเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วว่าออส่วน ซึ่งจะให้รสสัมผัสไปในทางที่เหนียวนุ่ม แต่วันนี้พระเจ้าเกิดอยากทำออส่วนขึ้นมา โดยมีวัตถุดิบไม่พร้อม แม้บรรดาเหล่าทวยเทพมนุษย์และปีศาจต่างพากันห้ามปราม แต่ก็ไม่อาจต้านทานอำนาจของเขาได้ และผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร ติดตามได้กับเมนูที่มีชื่อว่า Oyster Privacy ออส่วนตัว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวเชฟบะ สบายกันดีหรือเปล่าล่ะจะบอกให้นะการทำรายการมันไม่ง่ายไม่ใช่ว่ามีช่อง YouTube แล้วก็จะทำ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 มันต้องคิดมาก่อนว่าจะถ่ายอะไรอย่างทำรายการอาหารมึงต้องเตรียมมึงต้องเตรียมมึงรู้ไหมมึงต้องเตรียมรู้ไหมต้องเตรียมว่าจะเอาวัตถุดิบอะไรจะทำอาหารอะไรเขาจะสนใจไหมมึงทำไม่ดีเรตติ้งก็ตกแล้วเคยเข้าใจไหมว่าเวลาต้องถ่ายแล้วที่บ้านไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะมึงเคยเข้าใจหรือเปล่าว่ามันยากเนี่ยอยู่พิษณุโลกเนี่ยแล้วก็บอกสต็อกไม่พอสต็อกไม่พอเนี่ยแล้วก็ต้องถ่ายจะกลัวอะไรล่ะครับในตู้เย็นมีอะไรก็มาถ่ายกันเลยครับวันนี้ฮะผมจะทำออส่วนแต่ไม่ใช่เมนูออส่วนธรรมดานะครับเพราะออส่วนก็จะต้องประกอบด้วยน้ำนู่นนี่นั่นอ่าส่วนผสมต่างๆแต่นี้เป็นออส่วนที่ชื่อว่าออส่วนตัวครับ คือไม่ต้องมายุ่งกับกูทำอะไรนี่คือไม่มีผิดวันนี้มาดูกันเลยออส่วนตัวประกอบด้วยหอยนางรมตาดานผักชีน้ำตรงน้ำตาลพริกไทยซอสปรุงรสผงฟูไม่มีอะไรหรอกเมื่อกี้เจ็บก็จะเล่นมุกก็ไม่น่าทุบแรงขนาดนั้นไงมึงรู้ไหมมึงต้องเตรียมรู้ไหมมึงต้องเตรียมรู้ไหม มาเรามาเริ่มทำออส่วนตัวกันดีกว่าเดี๋ยวเวลาเยอะแล้วออส่วนตัวนี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคือแบบมาถึงขั้นนี้แล้วก็ไม่ควรจะเหลือหรือเปล่าวะไม่ต้องเหลือแล้วไม่ควรประหยัดหอยนะเกิดมาเป็นชายชาตรีมีหอยเท่าไหร่ใช้หมดใส่หอยเข้าไปตรงนี้นะครับโอ้ยนี่ก็ดึกแล้วนะมาถ่ายรายการต่างจังหวัดนะฮะถึงจะเป็นบ้านตัวเองแต่ก็ดึกดึกดื่นๆนี่เราก็ไม่ควรหรือเปล่าวะเวลามันไม่ใช่อะคุณผู้ชมเฮ้ย เพื่อนกูเองอืมลืมไปว่ามีเพื่อนเอานะครับตอนนี้เรามาอยู่ในขั้นตอนที่ออส่วนใส่เข้าไปหยิบผักชีขึ้นมา ซอย ต้นหอม ซอยเหมือนจะได้ยินเพลงของแบ็คพิงค์ประกอบไปด้วยนะฮะ ใส่ต้นหอมเข้าไปครับไข่นะฮะ หนึ่งฟอง สองฟองใส่ลงไปนะครับใส่ไข่ลงไปสองฟองกับผงฟูครับ น้ำตาล ปลายปลายซอสปรุงรส หนึ่งช้อนกับอีกนิดนิด พริกไทยตั้งกระทะ นี่นะฮะก็มั่วๆมาเลยนะครับผงฟูกับไข่สองฟองซอสอะไรต่างๆนี่เป็นครั้งที่อาจจะได้เข้าชิงรางวัลรางวัลที่มั่วยอดเยี่ยมดีเด่นแห่งปีนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าอส่วนเนี่ยเขาทำกันยังไงไม่รู้แต่นี่เรียกว่าไม่ดูเลยจริงๆแล้วบังเอิญนะผมหันไปเห็นงาขาวครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเก๋เลยนะอส่วนปกติไม่ใส่งาขาวไงพอผมนึกถึงสุภาษิตไทยโบราณที่เขาว่ากันว่างาขาวค่ำเช้างาขาวค่ำค่ำ โอ้โหต้องช่วยเลยอ่ะช่วยใส่หัวเลยอ่ะเมนูนะฮะโรยงาขาวลงไปครับ
โอ้โห
คนนี้นะครับก็นี่นะฮะก็คือบรรยากาศของบ้านของผมนะฮะก็คือการถ่ายทำของเราก็มีคือลุงยาวนะฮะลุงยาวนี่ก็คือลุงของผมว่าไงครับลุง
ทำรายการอะไร
ทำรายการครัวเชฟบร๊ะครับลุง
ทำอะไรให้กิน
อ๋อส่วนครับ
โอ้โหอ่าโอเคไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคนะครับลุง
เออดี
มีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมไหมฮะที่ดูอยู่
เขาทำอร่อยแต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าใครจะเป็นคนชิม
ครับลุงชิมได้ไหมครับ
ไม่เอาเดี๋ยวเอาใจยืนไปดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับก็ตอนนี้นะฮะก็โอ้โห อี พีนี้เลย เละ เละเอาละครับตอนนี้ชมถ้าไม่ได้หนูขอโทษได้ปะวะ <laughs> เพื่อนมึงมึงก็ดูกับกูมากันนะผู้ชม <laughs> มันไม่มีอะไรถ่ายอะบางที <laughs> เหี้ยโอ้ยควันเอาละครับอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องไปต่อครับเราหยุดไม่ได้จริงๆบอกเลยเราหยุดไม่ได้แล้วตะหลิวเขาเอาตรงไหนกันวะตะหลิวเขาเอาตรงไหนกันวะนี่นะฮะเพื่อนผมได้ช่วยชีวิตผมมาแล้วมาแล้วครับออส่วนของเราดูนะฮะทุกผู้ชมดูเลยนะฮะดูเลยนะฮะ ดูยังไงก็ไข่เจียว <laughs> ไอ้ไข่เจียวพลิกดูนะฮะ ลองพลิกดู ออส่วนดูนะฮะ ดูความอส่วนอยู่ตรงไหนอ๋อนี้นะครับสิ่งที่มั่วที่สุดในรายการครัวเชฟบร๊ะกำลังก่อกำเนิดเกิดขึ้นแล้วนะครับใต้คอมเมนต์นี่นี่คือวันนี้ได้เตรียมด่ากันลึบอาหารมั่วไม่อร่อยมุกไม่มีไม่มีอะไรเลยอยู่ดีๆผัดผัดอยู่ก็มึงก็หันไปหาแล้วก็มีเพื่อนยืนอยู่แล้วอยู่ดีผัดผัดอยู่ลุงก็เดินมาคุยด้วย <laughs> เอาละครับเสร็จแล้วแล้วกันกูเครียดอ่ะเข้าใจป่ะมึงเคยเครียดกันปะล่ะไอ้เพื่อน นี่นะฮะไข่เจียวนางรมก็บอกแล้วเมนูนี้ชื่อว่าเมนูว่าอส่วนตัวใครก็มาด่ากูไม่ได้ยกเว้นใต้คอมเมนต์กูเองนี่แหละด่ากันลึบลับวันนี้ยังไงกูต้องรอด มันคืออส่วนตัวของกู เสร็จแล้วครับอส่วนตัว
ครัวเชฟบะ
ช่วงเชฟบะพาชิม
เชฟบร๊ะพาชิมช่วงนี้ระยะนี้นี่พามาแต่ของดีๆทั้งนั้นยังอยู่กันในย่านเมืองทองแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ของคาวนะฮะแต่ว่าเป็นของหวานและพวกขนมนมเนยนะฮะกับร้านฤา นมสดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เจ้าของร้านครับผม
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับก็ผมชื่อตั้มนะครับเป็นเจ้าของร้านฤา นมสดที่นี่นะครับที่อยู่ที่เมืองทองธานีที่นี่นะครับสาขา
ร้านนี้ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากเขาบอกกลางคืนนี่คนทะลักไม่ได้แทงกันไส้ไหลแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นจำนวนคนที่ทะลักออกมานอกร้านนะฮะความสำเร็จนี้นี่เกิดขึ้นณตอนนี้แต่ร้านเนี่ยเกิดขึ้นมานานแค่ไหนแล้ว
เออร้านเปิดมาประมาณปีกว่าๆครับเกือบสองปีแล้วถ้าเป็นประมาณช่วงกลางปีหน้าก็น่าจะสองปีนะครับ
ถือว่าใหม่สำหรับผมนะสองปีถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับก่อนที่จะคุยเรื่องสาขาต่อไปเรามาชิมสาขาแรกก่อนเริ่มต้นจากสิ่งที่ผมสนใจก่อนเลยแล้วกันนี่คือนมร้อน
ครับ ครับ ครับอันนี้คือนมร้อนครับของเราจะแยกมาเป็นนมกับไซรัปนี่เป็นชาไทย
ไซรัปชาไทย ครับ
นี่ถ้าสูตรของร้านคือเทหมดเลยนะครับ
สูตรของร้านก็เทหมดเลย
ครับ
ผมให้เกียรติร้านอยู่แล้วนะฮะ โอ้ my god โอ้นะเพอข้าง เป็นครั้งแรกที่ได้กินชาไทยที่มีความมีความกลิ่นนมสดขนาดนี้เป็นครั้งแรกจริงๆนะฮะอืม ขอถ่ายเด็กเสิร์ฟคนนี้นะถ่ายหน้าหน่อยฮะเด็กเสิร์ฟคนนี้นะฮะคือกะไบตูที่อวตารร่างเป็นมนุษย์ นะฮะกลับมาที่อาหารของเรา <laughs> วันนี้ผมจะช้านิดนึงนะฮะ ก็คือว่าอันนี้เป็นนมสดแหละใส่ไซรัปชาไทยนะครับก็ทำให้เราเหมือนได้กินทั้งนมสดเหมือนได้กินทั้งชาไทยนะฮะใครที่ชอบชาไทยบอกเลยว่าฟิน เดี๋ยวเรามาชิมทางด้านของนมให้ครบเลยแล้วกันอุ้ย
อันนี้เป็นชาเขียวมะลินะครับเป็นชาเขียวที่มีกลิ่นมะลิ
โอ้โหเฮ้ยดีมากเลยคุณผู้ชมเป็นกลิ่นชาเขียวชัดมากและที่ชัดอีกอันนึงคือกลิ่นของดอกมะลิมันเข้ากันมากเลยนะฮะกลิ่นชาเขียวกับกลิ่นมะลิ
ครับผมเดี๋ยวคุณโจ๊กต้องลองทานดู
ครับไม่ใช่พูดอย่างเดียวนะฮะคือมันต้องทานถึงจะรู้นี่คือ mix and match นะฮะแค่กลิ่นนี่พูดไปสิบนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมเมื่อตอนนี้น่าจะมีคนน้ำลายแตกกันเยอะนะฮะที่ดูอยู่ตรงหน้าจอนะครับแตกกันคาหน้าจอเลยนะครับน้ำลาย อือหือโอ้หอมมาก เป็นแบบมันเหมาะกินเหมาะเป็นของร้อนด้วยเนาะ
อ่าใช่ช่วงหน้าหนาวทานกำลังดีนะครับ
มันกิน ผมว่ามันไม่ได้แพ้กาแฟเลยเนี่ยความที่มันแบบหอมแบบมันทำให้เราสดชื่นนะโดยไม่มีคาเฟอีน
ครับ
นะครับผมชอบหมดเลยนะฮะแล้วก็ดังด้านกลิ่นเนี่ยหอมเกินอธิบายนะฮะอยากให้มาลองด้วยตัวเองแล้วกันทีนี้มาเรื่องของกินบ้างนะครับนี่คือขนมปังนึ่งสังอ่าแล้วกับสังขยา
สังขยาใบเตยครับ
สังขยาใบเตยอาสยาม
ครับอันนี้เป็นสูตรที่ร้านทำเองหมดเลยนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
คือไม่ได้ไปรับจากอะไรมาคือทำเองเลยผมชอบร้านแบบนี้
ใช่ ครับผม
ร้านบางร้านเนี่ยแบบพวกรับของมาเยอะอันนี้ดูแลทุกขั้นตอนดีมากครับ
ครับ
ทำเองได้รสชาติขนาดนี้อิจฉาฝีมือเขาจริงๆนะฮะขนมปังนึ่งกับสังขยากินกับชาเขียวมะลิหอมๆโอ้ยหอมมากเลยอันนี้หอมมากจริงนะฮะ เหม็นอ่ะอันนี้เหม็น นี่นี่มาเรื่องของของโปรดเมียขนมปัง เนย
ขนมปังปิ้งเนยนมข้นครับผม
ขนมปังปิ้งเนยนมข้นนะครับ แข็งมากเลยนะครับเนี่ย
คุณโจ๊กกัดผิดครับ
อ๋อเหรอครับผม อุบะขอโทษครับ มันอร่อยอ่ะเดี๋ยวเผลอเสียงดัง
อันนี้เป็นใบเตยแบบเดียวกันแต่ว่ามาทำเป็นขนมปังปิ้งเหมือนกัน
คุณต้องบอกว่าปิ้งได้เนื้อขนมปังแบบความกรอบความนุ่มพอดีมากนะครับอืมอืมโอ้เนี่ยคือแบบว่าตัวของใบเตยซอสเขาเรียกอะไรครีม
สังขยาครับ
สังขยาค่อนข้างหนานะฮะแล้วมันดีต่อใจอะครับเพราะสังขยาหนาเนี่ย อืมมันก็เลอะไงมันก็เลอะไง เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมเขาใส่สังขยาค่อนข้างหนามันทำให้ความอร่อยมันเพิ่มกว่าปกติที่เราทานนะผมว่าดีมากเลยตรงนี้นะฮะและมาถึงโอ้สีน้ำเลยพี่วันนี้
อันนี้เป็นน้ำนมนะครับรสชาติต่างๆของที่ร้านนะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้อีกแต่ว่าทำมาให้ดูก่อน
โห อ่ะ โดนสีน้ำก็แย่แล้วนะลองทุกน้ำเลยแล้วกันนะนี่คือ
นมสดช็อกโกแลตหวานนุ่มครับ
ผมจะดูดรวดเดียวแล้วก็วิจารณ์ทีละอันนะด่วน อืม อืมอืม อืม จริงๆต้องกินนี้อันแรกนะ <laughs> โอ้โห
เป็นไงบ้างครับ
นมสดเนี่ยต้องบอกว่าร้านนมบางร้านผมโกรธนะคือแบบนมไม่สดไม่รู้ว่าเขาเอามาเก่าเก็บหรือไม่รู้ยังไงนะแต่ร้านเนี้ยคือกลิ่นของการทำนมสดก็คือแบบว่าชัดเจนก็คือไม่เอาเปรียบคนทานเพราะมันจะยุ่งยากนิดนึงใช่ไหมฮะคือหมายความว่าแบบมันต้องมาใหม่ๆหรือยังไงนะ
ครับ มันต้องเอามาแล้วก็มาต้มสดทุกๆวันอะไรเงี้ย
ใช่
เราเอาจากนมดิบมาเป็นนมสดมันเปลี่ยนไป
นี่คือร้านนมที่ดีนะฮะส่วนน้ำอีกทั้งสามน้ำนี่ผมลืมหมดแล้วครับ <laughs> ล้อเล่นจำได้ชาไทยกลิ่นหอมละมุนแล้วเขาก็ชาเขานี่ดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็แบบจะมากินแบบเป็นไซรัปแบบร้อนก็อร่อยแบบแบบเย็นก็ได้มาตรฐานชาไทยยอดเยี่ยมก็เกิดกลิ่นหอมมากคือแบบว่าไม่ใช่ว่าความขมของช็อกโกแลตนำแต่กลิ่นของโกโก้เนี่ยนำกลิ่นนี่คือแบบว่าหอมเขาใช้วัตถุดิบอย่างดีนะนี่วิจารณ์ทีเดียวรวดเดียวนมชมพูต้องบอกว่าชงได้ไม่หวานเกินไปนะฮะแล้วก็มีกลิ่นของนมชมพูที่หอมชัดเจนขอดูอีกที ของหวานแบบนี้นะฮะถ้าหวานเกินไปกลายเป็นเลี่ยนร้านนี้นะฮะชงทั้งหอมหวานเย็นพอดียอดเยี่ยมน่าชื่นชมเอาละฮะอันสุดท้าย อะไรเนี่ย มานั่งแล้วทำไมไม่ช่วยพูดอ่ะ นี่ชื่อว่าอะไรครับ
ปังเย็นภูเขาไฟ ดี ไอ วาย ครับผมเรามีชุด ดี ไอ วาย ให้มาตกแต่งเองได้
ปังเย็นภูเขาไฟอะไรวายวายนะ
ดี ไอ วาย ครับ
ดี ไอ วาย
ของเราจะมีเป็นเป็นนมปั่นนะครับโรยด้วยโอวัลตินนะครับแล้วก็มีซีเรียลสี่อย่างนะครับแล้วก็นมข้นให้โรยเพิ่มได้
บอกว่าน่ากินมากนะครับผมขอ นี่ อะไรนะกินอะไรนี่ท่านผู้ชมวันนี้ยี่หวาจะวิจารณ์รสชาติ ของขนมปังของเราเป็นยังไงครับยี่หวา อร่อยไหมครับ ยกแขนทำไมไปนั่งก่อน อืมสนุกจังเลย สนุกจังเลย <laughs> โอเคว้าวข้างในนะเป็นสีขาวครับคืออะไรปั่นนะฮะ
เป็นนมปั่นครับผมข้างในเป็นนมปั่นแล้วก็ที่ที่ฐานรากจะมีขนมปังด้วยนะครับ
นมปั่นนะ โอ้เย็นอ๋อ อืมท่านผู้ชมครับดีต่อใจ อือหือใช้ความหวานจากนมข้นด้านนอกแล้วก็ผงอันนี้ก็โอ้โห พอไปรวมกันแล้วมันพอดีมากับแฟนก็จะเหมาะมากนะหรือมากับเพื่อนเนี่ยกินกันรวมกันแบบนี้ก็คืออร่อยสรุปแล้วร้านนี้ก็เป็นร้านนมสดที่ได้รับความนิยมมากนะฮะก็มาก็ดูที่นั่งกันดีๆแล้วกันเพราะว่าในอนาคตก็จะมีสาขาต่อไปหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาคุยกันตรงนี้เลยว่าฤา นมสดชื่อนี้ได้แต่ใดมาครับนี่
อ๋อจริงๆคือมันมาจากวิธีการตั้งร้านมาเลยครับคือตอนเด็กๆเราก็ทานนมสดบ่อยๆนะครับผู้ใหญ่ก็ชอบให้เราทานนู่นนี่นั่นมีประโยชน์แต่ว่าพอเราโตขึ้นมันก็ไม่ค่อยได้ทานกันแล้วก็เลยอยากจะตั้งร้านที่มันมีขายนมสดให้แบบกลุ่มปาร์ตี้กลุ่มเพื่อนมานั่งทานกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ครอบครัวมาทานกัน
ครับผม ครับผม
เวลาเวลาปาร์ตี้มีเพื่อนๆเวลาคุยกันว่าจะไปทานอะไรดีอะไรเงี้ยครับก็จะมี choice มาให้เลือก
ครับ
นะครับมันก็ต้องมีคนนึงอาจจะต้องพูดมาว่าเอ๊ะหรือไปทานนมสดดีอ่ามันก็เลยเป็นคำว่าฤา นมสด
อ๋อคำว่าลือเนี่ยเป็นคำไทยโบราณที่แสดงเป็นหรือเหรอ
ใช่ครับเป็นเป็นหรือก็ได้เป็นไม่ใช่ก็ได้อะไรเงี้ยครับ
รืออย่างนั้นรืออย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับผม
ฤา นมสดดีกินอะไรดีฤา นมสดก็เลยเป็นฤา
ประมาณนั้น
นมสดนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวจะมีร้านก๊อปปี้นะฮะอยู่ที่บางแคเดี๋ยวผมจะเปิดนะฮะรือสีนมสด เป็นฤาษีเฝ้าหน้าร้านแล้วก็ถือแก้วนมล้อเล่นนะครับผมไม่เลียนแบบแล้วก็มีโปรเจกต์ที่จะเพราะว่าตอนนี้มีปัญหาตรงนี้ว่าแบบโอ้โหลูกค้าเยอะแล้วทีนี้เนี่ยมีโปรเจกต์ที่จะขยับขยายเงี้ย
เออจริงๆตอนนี้มีดูดูอยู่อะครับแต่ว่าหลักๆคือยังไงก็ต้องทำสาขานี้ให้รองรับลูกค้าให้
ให้พอ
ให้ดีก่อนนะครับครับแล้วก็อาจจะต้องมีเมนูเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับลูกค้ามาแล้วได้ทานของที่หลากหลายมากกว่าเดิม
อ่า อยากจะให้คุณพี่นะฝากร้านกับคนที่ไม่เคยมากินร้านนี้ครับ
ครับ จริงๆก็ขอฝากร้านฤา นมสดที่เมืองทองธานีเอาไว้ด้วยนะครับเอ่อคนไหนที่มาทานอาหารอร่อยๆแถวๆนี้ที่มีหลากหลายร้านมากเลยนะครับแล้วก็อยากจะทานของหวานตบท้ายนะครับก็ขอเชิญชวนมาที่ฤา นมสดนะครับถ้าใครแวะผ่านไปผ่านมาในเมืองทองธานีมาเที่ยวงานอะไรก็แวะมาได้
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับร้านฤา นมสดนะครับ
ครับขอบคุณพี่โจ๊กด้วยครับ
ขอบคุณครับ ไปดูครับ
ครับ
แขกดอยคอยชิม
ช่วงแขกดอยคอยแดะเอ้ย ชิม
ต้องบอกว่าบางครั้งก็ล้มลุกคลุกคลานนะฮะ ตอนนี้กะไบตูนี่แปลงร่างเป็นคนมาแล้วนะ ไม่ต้องสงสัย ไม่มี special effect ใดๆทั้งสิ้นคือ อี พี นี้ไม่มีการลงทุนอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ บางครั้งก็มีการล้มลุกคลุกคลาน อาจจะทำอาหารได้แบบเมนูห่วยๆ แต่ก็คงไม่เคยมีครั้งไหนที่จะชั่วหรือว่าเลวทรามขนาดนี้มาก่อน แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมตื่นตระหนกไปเอง จริง ๆ แล้ว ในความเละเทะ ในความมั่ว ในความไม่มีอะไร มันอาจจะเป็นเพชรที่อยู่ในตม ฝังลึกลงไปอยู่ใต้ลาวา นี่คืออส่วนตัว
อือ
ชื่อเมนูที่ตั้ง
อ๋อส่วนตัว
ในวันนี้ออส่วนตัว
โอเครสชาติน่าจะเป็นส่วนตัวส่วนตัว
ส่วนตัว
อ่า
วิธีทำเป็นส่วนตัว
อืมกติกาคือเราต้องชิมแล้วเราค่อยวิจารณ์
ถ้ามีคนบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ไม่สนุกที่สุดของรายการครัวเชฟบะอาจจะเป็นเพราะกะไบตูได้ ว่า ทุกอย่างอาจจะดีหมด
ก็ไม่รู้อ่ะ
ขอโทษเขาเลยละกันผมว่า อี พี นี้ไม่สนุกหรอกคำเดียวพอแล้วครับเดี๋ยวอ้วน
เออว่ะ
ห่วงใยห่วงใย
หืมเรียกว่าน้ำมันออกปากอ่ะ
คนตีนกูนี่
<laughs> งั้นผมตัดสินเลยดีกว่า
ครับรายการกูก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะก็ยังจะตัดสินเลยอีกอะ
อืม <laughs>
ถ่ายกันนี่คือแบบ
ก็กินเอาแล้วกันว่าผมน้ำน้ำมันออกปากอ่ะเราก็เดาๆกันอ่ะบะลานุ บะลานุ บะลานุ
เหี้ย
ผ่าน
บารานุพาน
โอ้ไม่สุดอะ
ใช่ผมวะผ่านไหมวะผ่านไหมวะ
ใช่
ใช่ใช่ไหม
ทำไมถึงให้ผ่านนะทำไมไม่พลาดไปเลยอะ
เฮ้ยมันไม่พลาดผมว่ามันอร่อยอะมันคือไข่เจียวอะ คือเออร่อยหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่มันคือออส่วน เอ <laughs> อว่ะ
อืม
แต่มันคือไข่เจียวรสชาติมันคือก็มันก็อร่อยอ่ะเออออส่วนเป็นยังไงวะลืม
ยังจะให้ผ่านอีกเหรอ
<laughs> เฮ้ยทำไมอ่ะอร่อยจริงๆผมว่าผมชอบนะมันหอมออกมันก็มันไม่ถึงกับเลวร้ายอ่ะแค่น้ำมันมันเยอะอะไรเงี้ย
ยกเว้นแค่เรื่องอมน้ำมัน
ใช่เออแต่นึกหน้าออส่วนไม่ออกอ่ะแต่คือรสชาติมันคือไข่เจียวหอมๆอร่อยอร่อยอ่ะ
ไม่สำคัญหรอกคือเราทำไปอย่างนั้นแหละอาหารนะเราก็ต้องได้เจอคุณผู้ชมเนี่ย
ใช
เราก็ต้องหาเรื่องให้มาเจอกันอ่ะ
่ ใช
อาหารวันนี้ถือว่าแบบอย่าทำเลยดีกว่า
่
เอาจริงว่าขอโทษกันนะ
อ๋อครับ
ขอโทษแทนมันด้วย
ผมขอโทษแทนพ่อของผมด้วยนะครับวันนี้เขาแบบผมว่าสติเขาไม่ล่องลอยอ่ะผมต้องขอโทษแทนครับครับ
จะจบแล้วตอนนี้
อือหืออืม
ไม่สนุกเลย
อืม
ไม่มีอะไรสนุกเลย
จริงเหรอ
มีอะไรสนุกไหม ไม่มีเอาเอาสารภาพมา
ไม่มีผมลืมว่าว่าผมต้องเตรียม
เอางี้ไม่ต้องละผู้พันครับผมมีเรื่องด่วนให้ผู้พันต้องช่วยครับเปลี่ยนตัวเลยครับท่านผู้ชมสดๆนะฮะเชิญเลยครับอันนี้เรื่องเครียดครับท่านผู้ชมเครียดจริงเรตติ้งรายการเราจะพังแล้วตอนนี้คือไพ่ใบสุดท้ายของเราแล้วรายการครับผู้พันครับ
โอเค
ไม่มีอะไรเลยทำอาหารมั่วๆเละเทะไม่อร่อยไม่มีมุกมีคนดูดูจะจบตอนนี้คอมเมนต์ด่าเต็มเลยนะฮะทีเนี้ยมันต้องมีเรื่องเล่าเป็นเรื่องตลกครับขอเรื่องขำขันหนึ่งเรื่องครับที่จะออกไปสู่หูของประชาชน
เรื่องขำเหรอในชีวิตมันก็ขำมาตลอด
มีอะไรไหมไม่ต้องขำมากก็ได้ครับ
มันก็อย่างนี้
ครับครับครับ
ก็ต้องเป็นเรื่องเล่าที่พ่อเคยเล่าให้ฟัง
เอาอย่างนี้นะท่านผู้ชมเพื่อความชัดเจนนะฮะพ่อใครฮะใครใครใครพ่อ
พ่อผมพ่อ
พ่อของคุณนะฮะ
ใช่ปู่ปู่ปู่ของโจ๊กนี่แหละ
เล่าให้ อ่าเล่าให้ฟัง
ไล่ฟังนะที่จำได้เนาะมันก็มีบ้านบ้านหนึ่งมีลูกสาวสวยพ่อก็หวงมาก
ห่วงมาก
ใครนี่โอกาสที่แบบว่าไอ้หนุ่มจะมาจีบเนี่ยยากมากก็มันก็ต้องมีโอกาสจนได้แหละเพราะคนมันเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะมันก็นัดเลยสาวก็นัดหนุ่มมาพี่คืนนี้นะเดี๋ยวหนูจะเอาบันไดพาดไว้ที่หน้าต่าง
ครับ
เดี๋ยวพี่ปีนขึ้นมาเลยปีนขึ้นมา
ให้ท่าเลยเนาะ
อ่าบอกเลยบอกเลยถ้าไม่งั้นพี่ไม่มีโอกาสหรอกถ้าพี่มาหาหนูกลางวงวันพ่อก็ไม่ยอม
นัดกันเลยครับ ครับ
ใช่ไหมบันไดพาดหน้าต่างไว้พอพ่อก็นอนทั้งหมดแล้วนะไอ้หนุ่มมาย่องจุกจิกจุกจิกปีนเลยปีนขึ้นบันได
ครับ
ปีนปีนปีนขึ้นมาจะถึงอยู่แล้วเสียงก็ก็แก๊กบันไดเนาะไอ้ตัวไอ้หนุ่มมันก็หนักพอเอ๊ะพ่อมันเฝ้าเฝ้าอยู่หน้าห้องลูกสาวอยู่แล้วพอไอ้หนุ่มปีนขึ้นมาเอ๊ะเสียงไอ้หนูไม่มีอะไรพ่อไอ้นั่นตกใจดิได้ยินเสียงพ่อหงายผึ่งล่วงเลยล่วงหน้าต่างเลย
ครับ ค อ๋อ หงายท้องได้ยินเสียงพ่อครับ
โอ้เสียงดังตับเลย
หลังตับเลยครับ
อีหนูเสียงอะไรนะฟักมันหล่นมั้งพ่อ
อืม
ไอ้หนุ่มได้ยินนะปักพ่อฟักแมงสิโคงหักตั้งสองซี่สามซี่
อ๋อเรื่องราวก็จบ
นี่แหละเรื่องราวก็มีแค่นี้แหละ
ขอบคุณ ไปแยกย้าย คิดว่าตัวเองเหม็นหรือหอมครับยี่หวา ยี่หวามีความรักหรือยัง โตขึ้นหนูจะแต่งงานไหม ไม่รู้ หนูจะให้พ่อนอนกอดจนถึงอายุเท่าไหร่ พูดได้นะครับจริงๆพูดได้นะเป็นเป็นเป็นเด็กที่พูดได้นะแต่ไม่พูดนะ
อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ